วันนี้ผมจะมาทอดปลาทู นี่ในหม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้ ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ใช่ป่ะ คือการลดน้ำหนักเนี่ยมันต้องเลี่ยงของทอด โหแต่ว่าของทอดมันอดใจไม่ไหวหรอก มันมันเลี่ยงไม่ค่อยได้ ผมก็เลยซื้อหม้อทอดตัวนี้มา ปลาทูเนี่ยก็เป็นเมนูโปรดของผมนะ คือปลาทูกับโอ้โหพริกน้ำปลาแล้วก็คลุกข้าวใช่ป่ะ แต่ว่าผมไม่อยากทอดในน้ำมันอ่ะ ผมอยากจะเอามาลองทอดในหม้อทอดดู ดูซิว่ามันจะรอดไหม ไปดูพร้อมกันเลยครับ ไป หม้อทอดตัวนี้ผมซื้อมาจากโลตัสนะ มันเป็นของ smarthome ถือว่าใช้ดีมาก เนี่ยข้างในมันก็ ก็ใหญ่นะ ผมไม่แน่ใจนะ มันน่าจะ สามจุดห้า ลิตร เดี๋ยวเรา ลองใส่ปลาทูเลยดีกว่า หม้อทอดตัวนี้นะ มันความร้อนมันถึง สองร้อย องศา แล้วก็ เวลาของมันอ่ะ จะ สุดแค่ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวผมจะตั้ง สองร้อย องศา แล้วก็ประมาณสัก สิบห้า นาทีแล้วกัน เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้ว อีกไม่กี่นาที หม้อทอดมันใช้ง่ายมากนะ มันบังคับแค่สองปุ่มเองอะ ปุ่มอุณหภูมิกับปุ่มเวลา เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เฮ้ย มันก็ได้อยู่นะ โอเค มันก็เหมือนทอดนะ แต่ว่า มันก็ไม่เหมือนแบบ เราที่เราเอาไปทอดในน้ำมันสักทีเดียวอะ โอเค ผมคิดว่าน่าจะสุกแล้วล่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นเลยดีกว่า ไม่ต้องกลับเลยนะ เมื่อกี้ผมกลับดูแล้ว แล้วมันก็ มันก็สุกข้างล่างด้วยอะ ก็เสร็จเรียบร้อยปลาทูทอด นี่ หน้าตามันก็แบบ ประมาณนี้ มันก็ เกือบนะ เกือบแบบคล้ายๆเหมือนทอดนะ แต่ว่ามันก็ไม่เหมือน แต่อารมณ์มาได้เลยอะ เหมือนทอดเลยอะ เดี๋ยวผมลองกินดู แต่มันก็ไม่เหมือนปลานึ่งนะ ไม่เหมือน ไม่เหมือน แต่มันแค่แบบ เวลา แต่มันแค่มัน มัน มันไม่เหมือนตอนที่มันทอดอะ มันแบบเกือบจะ เกือบจะเหมือนแล้วแต่ไม่เหมือน เดี๋ยวเรามาลองชิมเนื้อกันก่อน สุกนะ สุกเลยอะ มัน ถ้าทอดอ่ะมันจะมีอารมณ์ที่มันกรอบๆหน่อยใช่ไหมแต่นี่มันไม่มันไม่มีไงกินดู อื้อหือ ได้แหละ โอ้ก็อารมณ์เหมือนกินปลาทูทอดแหละได้เลยอ่ะหม้อนี้ทำได้ มีพริกน้ำปลาโอ้โหพริกซอยหน่อยนะโอ้โหกับข้าวสวยร้อนๆนะ สุดยอด อันนี้ผมก็รอข้าวสุกก่อนนะ นี่ก็ลองกินดู โอ้โหได้ได้ได้ ถามว่า ปลาทูทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันรอดไหม รอด โอเคอันนี้ก็คือ การรีวิวปลาทูทอดนะในหม้อทอดไร้น้ำมัน ปรากฏว่าครั้งนี้รอด เดี๋ยวเมนูข้างหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย